สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ก็เป็นสินค้านะฮะพร้อมกับวิเคราะห์สินค้าแนวนี้ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนเห็นแล้วสนใจอยากมาขายนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะคลิปนี้จัดทำโดย oatonline นะครับ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะขายของนิดนึงนะ ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจที่แบบว่าซื้อประสบการณ์ ก็คือฉันไม่อยากลองผิดลองถูกเองนะครับคำว่าซื้อประสบการณ์ก็คือหาที่เรียน ให้เขาบอกว่าต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้นะฮะดีกว่าที่เราจะไปลองผิดลองถูกเสียเวลาและเงินด้วยนะครับเผลอๆบางทีคุณอาจจะเสียเงินมากกว่า ความที่คุณลงเรียนด้วยซ้ำไปนะครับ ก็สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่ oatonline ดอท คอม นะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า ที่นี่เราดูแลตลอดชีพ แล้วก็มีกลุ่ม support นะครับ ติดอะไรเข้ามาคุยกับเพื่อนๆ และผมได้ในกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ แอท โอ๊ตออนไลน์ นะครับ หรือเพื่อนๆ จะกดเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ผมไปเจอมาจากเครื่องมือหาสินค้าที่ขายได้ดี แล้วก็กำไรดีบน eBay ของ oatonline เลยนะครับ ตัวนี้ตอนที่ผมแคปเนี่ยผมไม่ได้ set feature เป็นเอ่อเครื่องมือเป็นประเทศอเมริกานะครับ มันเป็นประเทศไทย มันก็เลยมีค่าขนส่งเพิ่มอีก สามสิบสอง เหรียญ นะครับ อ่าแต่ว่าถ้าในอเมริกาจริงๆเนี่ยคนซื้อเขาไม่เสียค่าส่งนะครับ แต่ถึงไม่เสียค่าส่งนะครับ สินค้าตัวนี้ขายได้ถึง สามพันสองร้อย บาท ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตแบบเนี้ยดีไซน์แบบเนี้ยครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ทั้งทั้งในวันที่ผมเพิ่งโพสต์ หรือหลังจากที่ผมโพสต์ไปแล้วนะครับ น่าจะมีคนเห็นแล้วก็รู้เลยว่า เฮ้ย แหล่งในเมืองไทยอ่ะ นอกจากประตูน้ำอ่ะ คุณอาจจะเจอที่ไหนอีกก็ได้ และตัวนี้ขายได้ถึง สามพันสองร้อย บาท ผมว่าต้นทุนเมืองไทยถ้าเป็นแหล่งนะ ขายของแบบต้นทุนแบบแม่ค้านะ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งพัน บาท ตัวนี้ไม่มีแบรนด์นะครับ อืม สามพันสองร้อย ขายได้พันหนึ่งนะฮะ เหลือ สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย เนี่ยมันยังมีค่าขนส่ง ผมให้ค่าขนส่งพันหนึ่งเลยอะถึง พันสองร้อย เลย คุณยังมีกำไรอีก หนึ่งพัน บาทเห็นเห็น ประเด็นก็คือถ้าเพื่อนๆดีลกับร้านค้าไว้นะครับ เขาจะมีหลายตัวหลายแบบหลายสีอะไรก็แล้วแต่ คุณดีลไว้แต่คุณยังไม่ลงทุน คุณก็ไม่ต้องเสียเงิน แล้ววันที่ขายได้ค่อยไปซื้อส่งก็ได้ ตัวนี้ถือว่ากำไรใช้ได้เลยนะครับ ขอให้มันสไตล์นี้จำเพื่อนๆจำสไตล์ไว้ก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนๆสมาชิก eBay ของ oatonline นะครับ ใน title ของสินค้าตัวนี้มันจะมี keyword อื่นอีก ที่น่าสนใจก็เป็น keyword ที่ลูกค้ามาค้นหา การที่เราจะทำให้เราขายได้สินค้าบนโลกออนไลน์เนี่ย เราต้องรู้ด้วยว่าศัพท์ที่ลูกค้าเข้ามาค้นหาสินค้าประเภทนี้คำว่าอะไรบ้าง มันก็อยู่บน title ของคู่แข่งคนนี้แหละหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์หนึ่ง keyword ที่ผมดูแล้วมันก็น่าจะเป็นไปได้ของตัวนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับ keyword ที่เพื่อนๆจะขอเฉลยมาว่าอยากดู title ว่ามันเป็นอะไรบ้างยังไงนะครับ เพื่อเอาไปวิเคราะห์ต่อได้นะฮะ ก็โค้ด เอ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เค หนึ่ง นะครับอ่าขอเฉลยมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อ part สอง แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะอยากขายดีบน eBay นะครับ ผมแนะนำเลยว่า คุณควรจะขยันลงของทุกวัน เชื่อผมนะ ภายใน หก เดือน ถ้าคุณทำแบบจริงจัง คุณเลือกสินค้ามาถูกทาง คุณทำ keyword ดีนะครับ ยอดขายคุณเป็นแสนครับ แล้วคุณจะได้กำไรบน eBay หลายหมื่นบาท บอกเลยว่าอยู่เมืองไทยสบาย ผมพูดทุกคลิปนะฮะ และมีคนที่ทำอย่างนี้ และเขาประสบความสำเร็จเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ที่เหลือนี่คือวิเคราะห์ของไม่ถูกทางมันก็ขายไม่ได้ด้วยนะ มันไม่ใช่ว่ามันจำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมาถูกทาง คุณทำอย่างสม่ำเสมอ ผมกล้าการันตีเลยว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ แล้วก็คุณดูนะ มีเพื่อนบางคนนะโพสต์มาเลยว่าเรียนตั้งแต่เด็กขึ้นมานะครับ เรียนตั้งแต่เด็กขึ้นมา สิบเจ็ด ปี ทำงานประจำ ยี่สิบ ปี ยังไม่เห็นอนาคต แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาทำ eBay นะ แต่คนที่มา eBay ถูกทาง ทำ eBay แค่ปีเดียวครับ คุณเห็นแล้วว่าชีวิตอนาคตต่อไปเนี่ย การมีรายได้แบบยั่งยืนมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ eBay เป็นหนึ่งในวิชาชีพที่มันมีโอกาสความเป็นไปได้ และผมด้วยว่ายุคนี้เราจับเสือมือเปล่า เพื่อนๆสามารถที่จะจับเสือมือเปล่า ไม่ต้องลงทุนได้ด้วย บางอันคุณเปิดร้านอาหารเนี่ย คุณหมดเงินไปเป็นแสนอะเผลอๆเจ๊งด้วย แต่ทำ eBay แบบจับเสือมือเปล่าได้ ก็ลองทำดูนะครับ แต่ถ้าคนใหม่ไม่เป็นอยากซื้อประสบการณ์เรียนได้ที่โอ๊ตออนไลน์นะครับ อ่า ขายของนิดนึงนะ ไม่ใช่ไม่ขายของเลยก็อะไร นี่แต่ปัญหาของหลายๆคนคุณรู้ไหม ทำงานคนเดียว ผมจะบอกนะจริงๆการทำ eBay เดือนแรกคุณขายได้ สองสาม ชิ้นนี่ถือว่า success แต่บางคนไม่เคยรู้ว่าอะไรวะกูเหนื่อยมาตั้งเดือนนึงขายได้สองชิ้นกูไม่ทำละ คุณหารู้ไหมว่าถ้าคุณยังลงต่อไปทุกวัน วันละชิ้นสองชิ้น หกเดือนคุณดูสิ แล้วก็ตั้งเป้าหาของที่มีกำไรจริงๆ อย่างเพื่อนคนนี้คุณเปิ้ล ขายของหนึ่งชิ้นเอง เก้าสิบแปด ดอลลาร์ เกือบ สามพัน บาท ในวันนี้ได้มาหนึ่งออเดอร์ ทุนสินค้า ห้าร้อย ค่าส่ง แปดร้อย นี่ชิ้นเดียวนะ นี่ชิ้นเดียวนะ นี่คุณเปิ้ลบอกมาชิ้นเดียวนะ ไอ้เก้าแปดนี่ตีจริงๆ ยุคนี้มัน สามพันหนึ่ง ด้วยนะ อ่ะ ทุนสินค้า ห้าร้อย บวกๆ ผมให้ หกร้อย เลย อ่ะ ค่าส่งอีก แปดร้อย คุณดูครับ ขาย eBay ครับ ถ้าคุณหาของเป็นเทคนิคนี้แหละ ที่ผมจะสอนในคลาสของผม คุณเปิ้ลตอนแรกอยากทำ Amazon ด้วย แต่ Amazon มันต้องลงทุน ผมก็แนะแนวคุณเปิ้ลว่า เฮ้ย ทำ eBay ก่อนดีไหม มันจับเสือมือเปล่าได้ ไม่ต้องลงทุน คุณเปิ้ลนี่เป็นบุคคลที่พูดเลยว่าต้องเก็บเงินเรียนมหาลัย คุณเปิ้ลก่อนมาเรียนผมเนี่ย เขาต้องไปทำงานแบบเหนื่อยอะ แลกเงินเพื่อเอาเงินไปโรงเรียนที่มหาลัย แต่หลังจากที่เขารู้จัก eBay แบบผมสอนเขาอย่างเงี้ย เขาไม่ต้อง คืองานเขายังไปอยู่ส่วนหนึ่ง แต่มันมีรายได้เพิ่ม ดูเดชชิ้นเดียวเนี่ยกำไร พันเจ็ดร้อย ขายได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญของที่ผมพูดเสมอว่าขายฝรั่งกำไรดี คุณดูคุณดูไปเลยก็ได้ ของที่ขายใน Shopee ส่วนใหญ่แล้วกำไรกี่บาท คุณต้องขายกี่ชิ้น คุณต้องมานั่งนะ บางคนไม่เคยทำไม่รู้นะ คุณลองนั่งแบบเอากล่องมาแบบไม่ต้องขายจริงก็ได้ แล้วลองทำเป็นแพ็ค bubble สักยี่สิบกล่องว่าคุณใช้เวลากี่ชั่วโมง ชิ้นนี้ชิ้นเดียวคุณเปิ้ลใช้เวลาไม่นานเพราะมันแค่กล่องเดียวกำไรพันเจ็ด นะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มอะครับ ที่ผมบอกว่าคุณเปิ้ลก็เป็นเดือนแรกคุณเปิ้ลขายได้ สองสาม ชิ้น แต่เขาไม่ท้อ เขายังลงต่อไปนะครับ เนี่ยในกลุ่มก็จะมีบอกเนี่ยมีเพื่อนที่มันเกิดขึ้นจริงละเนี่ยเขาลงทุกวันคุณคุณเบบี้นาลีนี่เขาก็ลงทุกวัน ตอนแรกเขาเรียนกับผมไปตอนยังไม่มีกลุ่ม มันอยู่โดดเดี่ยวไงพออยู่โดดเดี่ยวเฮ้ยกูไม่ทำไม่ทำมันรู้สึกแบบไม่รู้สิมันท้อ แต่พอผมสร้างกลุ่มคุณเบบี้นาลีนี่ก็เป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้อ่ะออกหกชิ้นภายในสองเดือนผมบอกเลยปกติ แต่ตอนนี้คุณนาลียังโพสต์ทุกวัน นะฮะคุณนาลีเนี่ยยังโพสต์เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณปุ้มก็ลงลงเริ่มมีแบบเพื่อนๆมาลงแล้วก็ให้กำลังใจกัน และเดี๋ยวนะฮะใครยังไม่เริ่มต้นเนี่ยคุณดูคลิปผมนี้ไว้ แล้วอีกประมาณสักอ่ะคุณนาลีเขาบอกภายในสองเดือนแล้วเหลืออีกสี่เดือน สี่เดือนตอนนี้ปลายปีเอาง่ายๆคุณลองเข้ามาตอนเมษาพฤษภาว่ากลุ่มของผมที่ผมจะเอามาอวดในคลิปนี้มันเป็นยังไง มันสำคัญจริงๆนะกับการทำงานคนเดียว แต่ว่าส่วนหนึ่งแหละ คนที่เรียน eBay กับโอ๊ตออนไลน์ไปแล้ว ผมพูดเสมอนะครับ แจ้งผมมา แจ้งขอเข้ากลุ่มมา ไม่คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นแรงบันดาลใจ เห็นเพื่อนๆเห็นรุ่นพี่ว่าขายได้กำไรตั้งพันเจ็ด เห็นเพื่อนๆเฮ้ยเขาเริ่มขายได้แล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกภายใน สองสาม เดือนแรกยอดอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ แต่คุณต้องทำให้ได้วันละชิ้นเป็นเวลาหกเดือน แล้วเดี๋ยวคอยดูระเบิดระเบ้อเลยกลุ่มเนี้ย กลุ่มนี้เพิ่งเปิดมาประมาณสามเดือนนะครับ แต่ก็มันมีบางคนแหละทำตั้งแต่วันแรกก็เป็นส่วนน้อย บางคนก็จ้องจ้องเพื่อนๆอยู่ยังไม่ทำก็มีเยอะ แต่นั่นแหละ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักประมาณกลางปีหน้านะฮะ คุณจะเริ่มเห็นคนที่ทำมาหกเดือนเต็มๆ คนที่แบบว่าเท่าที่ผมเห็นนะประมาณ หกเจ็ด คน หกเจ็ด คนเนี้ยกลางปีหน้าเขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจอะไรในกลุ่มอีกเยอะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆรุ่นเก่านะครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะฮะ แบบเฮ้ยทำไมฉันไม่ success วะ ลองเข้ามาในกลุ่ม เห็นเพื่อนๆแล้วก็ลองทำตามในกลุ่ม เห็นสิ่งที่ผมบิวในกลุ่มนะครับ ตั้ง อยากให้มันตั้งใจจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มนี้ นะครับ ก็เชิญชวน แล้วก็เพื่อนๆรุ่นใหม่นะครับ ใครที่มาสมัครโรงเรียนกับ eBay กับ โอ๊ต ออนไลน์ แล้วก็แจ้งด้วยว่าขอเข้ากลุ่มครับ อยากเข้ากลุ่มครับ แน่นอนฮะ ผมเชิญเข้ากลุ่ม ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้น เกี่ยวกับคอร์สเรียนทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าอยากให้แบบคนที่มาเรียนกับผมเนี่ย คุณได้กำไรเท่ากับค่าเรียน ทุกคน win-win คุณได้ความรู้ กำไรคุณคืนทุนหมดละค่าเรียน เพราะว่าเราขายของ eBay แบบจับเสือมือเปล่า ขายของครับสั้นๆครับ นี่นะคือเพื่อนที่เริ่มทำ eBay มาก่อนนะครับ จนยอดขาย eBay หลักแสนนะครับ แล้วก็พอเข้าใจอย่างถ่องแท้ในการขายออนไลน์ก็คือเริ่มทำ Amazon นะครับ ภาพนี้ก็คือเริ่มทำ Amazon มาประมาณ หก เดือนนะครับ ยอดขายล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปนี้ผมอัดเดือนธันวากลางๆเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูยอดพฤศจินะครับ ยอดพฤศจิก็ดูตามนี้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ ก็จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าเหรียญนะครับ ทำมาแล้ว หก เดือนแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นทุกเดือนเลยครับ นี่ก็คือ เพื่อนๆที่เริ่มทำ Amazon นะครับ หลังจากที่ eBay เริ่มรู้แกว เริ่มรู้ไส้ยอดขายเป็นแสน แล้วก็มาต่อยอด Amazon นะครับ อ่ะ ต่อมา part สองนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ แจ็คเก็ตตัวนี้ผมก็คือเห็น keyword keyword ตัวนี้มันจะขายดีในช่วงปลายปีนะครับ แต่กลางปีเนี่ยก็ไม่ได้ขนาดแบบ เอ้ย ต่ำเบี้ยเลี่ยดินซะทีเดียวนะครับ มันก็สูงอยู่ และปลายปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเนี่ย เมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาข้อมูลนะ มีคนค้นหาถึง สี่แสนสองหมื่น ถือว่า เฮ้ย ดีมาก บอกเลยว่าดีมาก มากๆเลยนะครับ สี่แสน นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ keyword เนี้ยขายบน eBay ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าชิ้นเลย ถือว่า สำหรับผมนะ ผมบอกเลยว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ เพื่อนๆ น่าหามาขายหรือจับซื้อมือเปล่าเลยหาร้านแนวนี้ โอ้โห ดีลกับเจ้าของร้านเลย เดี๋ยวนี้นะ เปิดร้านในเมืองในเมืองไทยแพลตินัมก็ไม่ใช่ว่าขายดีหรอก เพราะฉะนั้นการที่เจ้าของร้านมีคนแบบเราเข้าไปดีลนะ ผมบอกเลยว่า น่าสนใจพอสมควรนะครับ เพราะเขาก็ลงทุนด้วย แต่เราจับซื้อมือเปล่าจากเขาเลยนะ เออ เราก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรนะครับ ยังไงก็แนะนำด้วย เออผมแนะนำได้นะ ถ้าเกิดใครมาใส่เสื้อผ้านะครับ ชอบไปเดินบ่อยๆ พยายามเข้าไปดีลร้านไว้ เราก็ช่วยเขาระบาย เขาก็ happy นะครับ อืม อ่ะ ก็ทิ้งท้ายคลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรียนกับโอ๊ตออนไลน์นะครับ ไม่อยากซื้อประสบการณ์เองไปลองผิดลองถูกเสียทั้งเวลาและเสียทั้งเงินนะครับ มาแบบชี้เป้ามีกลุ่ม support support ตลอดชีพจิตอะไรถามได้ตลอดนะครับ ก็สนใจติดต่อได้ที่ oatonline dot com ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ ไลน์ แอด แอด โอ๊ตออนไลน์ นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่หน้าเว็บกดเพิ่มเพื่อนนะฮะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายถ้าเกิดเจอเรานะครับ บน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ถ้าเจอบน YouTube ผมจะเน้นบน YouTube มาก ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝาก Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าคิดว่าช่องแนวนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ